ดร.ปุณิกา เพ็ญสุวรรณ ผู้อำนวยการประกวดเวที Miss Landscape of the World 2024 และสาวงาม Miss Landscape 2024 ตบเท้าเข้าร่วมงานแถลงข่าวเพื่อจัดงานในครั้งนี้ นั่นคือการเปิดตัวผู้สนับสนุนสำหรับกองประกวดในปีนี้ด้วย โดยภายในงานได้มีนายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ประธานการแถลงข่าวมีดร.ปุณิกา เพ็ญสุวรรณ ผู้อำนวยการประกวดเวที Miss Landscape of the World 2024 นายธงดนัยแดงอวบ เจ้าของลิขสิทธิ์เวทีประกวดการจัดการประกวดจะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ ซึ่งจะมีกิจกรรมการเก็บตัวสาวงามในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 4 กรกฎาคม 2567 ณ โรงแรมรอยัลพาวิลเลียมหัวหิน
ก็วันนี้นะคะเป็นวันแถลงข่าวของแหววนะคะ เป็นที่จัดที่บลูพอร์ตนะคะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเก็บตัวครั้งแรกที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ วันนี้ก็รู้สึกอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ขอบคุณนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกคนนะคะ ที่มาทั้ง Women Club ทั้งสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหรือหลายคนที่บอกไม่ได้เอ่ยเนี่ยก็ขอบคุณมากแล้วก็ช่วงนี้ก็เปิดลิขสิทธิ์นะคะยังไงก็รีบสมัครกันเข้ามาเพราะว่าเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ปรึกษาทุกๆคนที่มาร่วมงานแล้วก็มาให้กำลังใจแหวว แล้วก็สองคนนี้เป็นบุคคลที่สำคัญสำหรับแหววในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณ นะคะทั้งสองคนแล้วก็น้องแพทนะคะ ซึ่งเป็นตัวแทนของปี 2023 นะคะยังไงก็ฝากนะคะ ติดตามทางเพจนะคะ Miss Landscape of the World นะคะในการรับสมัครแล้วก็ติดเขาเรียกข้อมูลข่าวสารทั้งหลายนะคะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติ แล้วก็ชาว อำเภอหัวหินทุกคนนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ร่วมกันสนับสนุนการประกวดครั้งนี้นะครับ แล้วก็ ยินดีกับมาดามแหววนะครับ ดร.บุญธิกานะครับ ที่ได้จัดงานแถลงข่าวได้ยิ่งใหญ่นะครับ สมเกียรติมากนะครับ แล้วก็เป็นการเชิญชวนน้องๆนะครับ ที่จะต้องการประกวดนะครับ ก็ติดต่อได้ทางเพจทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษของ Miss Landscape of the World 2024 นะครับ ซึ่งจะมีการเก็บตัว เร็วๆนี้นะครับ ติดตามได้ทางเพจได้เลยนะครับ
ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดร.รัชดาพรเกตเทศค่ะ Manager Director ค่ะ ก็เป็นผู้จัดการกองประกวดนะคะ ไม่ว่าท่านใดที่จะติดต่อซื้อลิขสิทธิ์นะคะสำหรับการเป็นตัวแทนประจำจังหวัดการจัดการประกวดประจำจังหวัดนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่คุณแหววและคุณอีทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเก็บตัวกองประกวดนะคะ เราก็คือตัดสินกันว่าจะเป็นที่หัวหินใช่ไหมคะคุณแหวว
ใช่ค่ะ
ใช่ 2-4 กรกฎาคมนะคะ ก็ถ้ายังไงนะคะ ก็ขอเชิญสาวๆเข้ามาร่วมสมัครเป็นตัวแทนประจำจังหวัดนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะปิดรับสมัครในวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ เพื่อที่เราจะมาเก็บตัวกันวันในที่ 2 3 4 กรกฎาคมนะคะพูดดังๆ
ค่ะยังไงก็ขอเชิญนะคะสาวๆทุกคนที่มีจิตใจรักธรรมชาติรักสิ่งแวดล้อมนะคะแล้วก็อยากมาร่วมสนุกรวมถึงร่วมกิจกรรมดีๆนะคะกับกองประกวด Miss Landscape of the World Thailand นะคะขอบอกเลยค่ะว่าปีนี้สนุกแล้วก็ปังมากๆเลยและที่สำคัญนะคะมาดามแหววของเรานี่จัดหนักจัดเต็มมากเลยค่ะสำหรับปีนี้นะคะ เรียกได้ว่าพลาดไม่ได้แน่นอนและของรางวัลของเราโอ้โห มาดามแหววบอกว่า ภูมิปามแน่เรียกได้ว่าเป็นจิวเวลรี่บอกไปนิดนึงเป็นจิวเวลรี่ที่ทุกคนเห็นแล้วต้องว้าวนะคะยังไงขอเชิญชวนสาวๆทุกคนมานะคะเรามีกิจกรรมสนุกๆมาให้ร่วมสนุกกันเยอะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนนะคะ ที่มาทั้งจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็มาให้กำลังใจแบบที่นี่นะคะ
สื่อท้องถิ่นหัวหินด้วย
แล้วก็สื่อท้องถิ่นด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วขอบคุณสถานที่ที่บลูพอร์ตด้วยนะคะ ที่แบบว่าให้เอื้อเฟื้อสนับสนุนในการจัดการงานแถลงข่าวในวันนี้นะคะ แล้วก็ยังไงก็ในช่วงเก็บตัว2-4กรกฎาคมนะคะเราก็จะเก็บตัวที่พักที่โรงแรมพาวิเลียนนะคะ แล้วก็เราจะไปทำกิจกรรมของนางงามทุกคนที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ และก็สิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็ติดตามเพจนะคะ Miss Landscape of the World ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จริงๆผมน่าจะได้ พิสูจน์บทบาทของความเป็นคนที่ผสมผสานเนี่ยนะครับ ระหว่างการประกวดแล้วก็เรื่องของการที่เอาหลักของฮวงจุ้ยเข้ามาร่วมด้วย เราก็ไม่คิดมาก่อนว่าคอนเซ็ปต์ของเราที่ทำอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันจะไปตรงกับที่เมืองจีนเขาที่เขาคิด แต่เนื่องจากว่าคำว่า landscape เนี่ยมันความหมายมันก็คือฮวงจุ้ยนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าคือการตีความหมายของเรื่องนี้นะครับ เขาอยากให้เป็นเรื่องของการพัฒนานะครับ โดยเอาสิ่งแวดล้อมเนี่ย มาเป็นตัวเกี่ยวข้องกับทุกๆเรื่อง ทีนี้เรามองเห็นเรื่องความสำคัญเนี่ย ที่มีอยู่เนี่ย เราให้ความสำคัญเป็นระดับหนึ่งกับเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว ก็เลยมองว่าโอเค มาดามแหววอีทนะครับดรอีทเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา ดังนั้นถ้าเราไม่สนับสนุนเขาเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ แล้วก็คิดว่าเราจะทำให้ดีกว่านี้นะครับ ในลำดับต่อจากนี้ไปอีกเพื่อความเข้มข้น
สวัสดีค่ะแม่โรสนะคะธนนันท์แก้วพวงก็หลายๆคนก็รู้จักกันดีเนาะในวงการนางงามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ได้ดีใจค่ะที่ให้ได้รับเกียรติจากน้องแหววนะคะเดี๋ยวดร.ปุณิกาให้มาเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของงานนี้ แล้วก็อีกอย่างนึงก็เป็นตัวแทนของ ยูเกมไดมอนด์ค่ะที่เป็นผู้สนับสนุนหลักในงานนี้ด้วยนะคะก็จะมอบแหวนทองคำแหวนเพชรแหวนเพชรแท้ทองแท้นะคะแล้วก็สนับสนุนเงินรางวัลอีกส่วนหนึ่ง ไม่ต่ำกว่า 200,000 บาทในงานนี้ด้วยนะคะให้กับเวทีนี้ก็ดีใจค่ะดีใจคือจริงๆแล้ว เคยเป็น MD Miss Landscape มาก่อนเมื่อปี 2022 ก็หลายจังหวัดมาก ที่ทำอยู่นะคะหลังจากนั้นก็ ไปทำ Miss Chinese International Thailand ก็ได้เป็นที่ปรึกษาก็ยินดีค่ะยินดีร่วมงานแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ค่ะ
สวัสดีค่ะอมราพรเทพหัสดินนาทิยานะ
เข้ามา
ค่ะ
คะ เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ให้กับคุณแหววนะคะ ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากปีนี้เนี่ยเรามีเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะและการประกวด Miss Landscape เนี่ยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวสิ่งแวดล้อม แล้วก็เกี่ยวกับ ซอฟต์พาวเวอร์ด้วย เพราะฉะนั้นตอนปีนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะร่วมกับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะทำจัดการประกวดนี้ให้ครบ 77 จังหวัด แล้วก็โชว์พลังซอฟต์พาวเวอร์ของสาวไทยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะโอตี้นะคะมณีรัตน์ศิริบูนะคะ ผู้ก่อตั้งสถาบัน Life Changing Academy นะคะ ปีนี้เวทีรักโลกของทางดร.ปุณิกา เพ็ญสุวรรณได้เล็งเห็นถึงเรื่องของการปรับบุคลิกภาพ แต่เป็นการปรับบุคลิกภาพ พัฒนาบุคลิกภาพจากภายในสู่ภายนอก ของสถาบัน Life Changing Academy จะเป็นการมาช่วยผู้เข้าประกวดทุกท่านเนี่ยค่ะ มาพัฒนาบุคลิก ปรับเปลี่ยนวินัย การพูดต่อหน้าสาธารณชน การพัฒนาบุคลิกจากกรอบแนวความคิด เพื่อเป็นการรักโลกอย่างยั่งยืน
ค่ะ
เป็นทั้งซอฟต์พาวเวอร์ได้ด้วย ตอนนี้เทรนด์การรักโลกแบบยั่งยืนกำลังมา ซึ่งเหมาะกับเวที Miss Landscape of the World มาก ๆ เลยโอตี้ก็ถือว่าดีใจมาก ๆ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเวทีนี้ แล้วก็เราช่วยทำให้เวทีนี้เติบโตไปพร้อมกับประเทศไทยและโลกไปพร้อมๆกันนะคะค่ะ
ค่ะก็เก็บตัวนะคะเก็บตัวที่อำเภอหัวหินนะคะ โรงแรมนะคะ Royal Pavilion นะคะ แล้วก็เก็บตัวในกิจกรรม แล้วก็มี 2-4 กรกฎาคมนะคะ ถ้ายังไงก็ติดตามนะคะเพจนะคะ Miss Landscape of the World นะคะ แล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆลิขสิทธิ์ต่างๆ หรือสอบถามอะไรนะติดตามได้ที่เพจนี้นะคะค่ะ
เดี๋ยวจะฝากสักอีกหนึ่งประโยคนิดนึงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณMemory Wellness นะครับ คลินิกที่ดูแลสุขภาพและเป็นศาสตร์ชะลอวัยเพื่อหญิงไทยทุกๆคนครับ